สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV มาแนะนำรถตักล้อยางนะคะ คันนี้จะเป็น YANMAR ค่ะ รุ่น V สาม ห้า B นะคะ จะเป็นรุ่นใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวเรามาชมสาธิตกันเลยค่ะ นี่จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ YANMAR สามสูบ บุ้งกี๋จะประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า คิว นะคะ สนใจลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ นะคะ สภาพ รถนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเอ่อเทสสินค้านะคะ ได้ที่หน้าร้านได้เลย ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ